สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ นะเจ้า ซี บี สาม แล้วนะครับนะก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการเปลี่ยนท่อไอเสียนะครับนะอันนี้เป็นท่อไอเสียเดิม นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นท่อไอเสียเป็นเอ่อ ไทเทเนียม full set ของ Wyvern นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราต้องถอดอะไรบ้าง นะครับ อ่านะครับอันดับแรกที่จะต้องถอดนะครับก็จะเป็นหูหม้อน้ำ นะครับตรงนี้นะครับสองตัวนะ นี่มันโซโปกนิดนึงนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะเนี่ยนะครับถอดหูหม้อน้ำเราถอดเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าจะได้เอียงหม้อน้ำแล้วถอด อ่าน็อตคอท่อสูบสองสูบสามออกนะครับ อันดับต่อมานะครับอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับนะอันนี้จะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะครับเป็น โอ ทู sensor นะครับตัวนี้ นะ ต่อมาก็จะเป็นขาตั้งคู่นะครับ ชุดขาตั้งคู่ นะทำไมเราถึงใส่ขาตั้งคู่ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ขาตัว stopper ขาตั้งคู่มานะครับเราจึงต้องถอดขาตั้งคู่ออก นะครับนะอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับต่อมาก็ถอดปลายท่อปกติ นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนถอดกันเลยครับอ่าเริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มถอดจากปลายท่อก่อนนะครับเพราะว่า มีน้ำหนักมากนะครับอ่ะเริ่มกันเลยนะครับ นะ เดี๋ยวคลาย ด้านหลังก่อนนะครับ คลายหูด้านหลังออกก่อนนะ อ่าโอเคคลายรวมไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาคลายตรงกลางนะครับ หูล็อกตรงนี้ เบอร์สิบสองนะครับทั้งสองตัวนะครับ ตรงนี้เป็นคอสวมนะครับแล้วก็เป็นแคมรัด ไม่มีอะไรมากครับ ดึงออกมาได้เลยครับ อ่า นี่ครับดึงออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หนักมากนะครับอันนี้เราเปลี่ยนท่อเพื่อลดน้ำหนักตัวรถด้วยนะครับ นะตัวนี้ ตรงนี้มีน็อตเบอร์สิบสองนะครับ อ่าโอเคครับ ต่อมานะครับเราทำการถอดอ่าน็อตหม้อน้ำนะครับเบอร์แปด ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับสองตัว นะขออภัยด้วยนะครับอาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่า อยากใส่แล้วนะครับ ตอนเรา โยกหม้อน้ำออกมาเนี่ยมันอาจจะคืนๆกับหน้ากากนิดนึงนะครับดูด้วยนะครับ นะหรือถ้าจะต้องรื้อหน้ากากก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน นะครับอันนี้ผมมองภาพรวมก่อนนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มขันคอท่อด้านในนะครับก็อุปกรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะค่อยๆขันออกมานะครับก็ เดี๋ยวทยอยขันเลยครับ ผมจะขันจาก ด้านในตรงนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับประแจก็อยู่ในลักษณะนี้นะ เนี่ยค่อยๆเอาออกมาเรื่อยๆนะครับ นะ อ่าเนี่ยหลวมแล้วหลวมแล้วก็มือหมุนออกมาได้เลยครับ นะ เนี่ยสูบด้านในนี้นะครับ อ่านี่ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ นะค่อยๆทำไปครับใจเย็นๆครับ นะ อ่าเนี่ย ออกมาแล้วสองตัวนะครับ นะก็ ทยอยขายไปครับ เนี่ยสูบ อืมจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับท่าจะเป็นประมาณนี้ ใช้ข้ออ่อน นะค่อยๆครับ อ่าโอเคออกมาอีกตัวแล้วครับ อ่าครับแล้วก็ทำอีกสองฝั่งเหมือนกันนะครับนะ ก็ไล่มาเลยครับอ่าอีกสองสูบนี้ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะคลายอ่าตัว โอ ทู sensor ไว้ก่อนนะครับใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ด นะครับคลายให้มันหลวมไว้ก่อนนะครับโอเค นะเดี๋ยวพอเราถอดตัวท่อมาแล้วเราจะได้ หมุนได้ง่ายๆนะครับ ครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะถอดปลั๊กเซนเซอร์ โอ ทู นะครับก็ เดี๋ยวปลดกระเป๋าออกก่อนนะครับ ตัวเดียวครับตัวนี้ ก็ปลดกระเป๋าออกมาครับดึง ค่อยๆดึงนะครับ โอเค ออกมาแบบนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับ เราก็ไล่หาปลั๊กเซนเซอร์นะครับ ว่าเป็นตัวไหนนะครับ เป็นปลั๊กตัวนี้ครับ สี่สายนะครับ ตัวนี้นะ โอเค ครับ ก็ปลดออกมาเลยครับ นะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ด้านข้างก็ปลด เขี่ยออกมาครับ นะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกสายนะครับ แล้วก็เขี่ยออกครับ เพื่อที่ว่าตอนเราหย่อนท่อลงมาสายจะได้ไม่ตึง นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับตรงนี้ ค่อยๆขยับออกมา มีตัวล็อกอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วครับ นะ มันหย่อนๆไว้ พอเรายกท่อลงมาจะได้ ไม่เกิดปัญหานะครับ โอเค ถอดต่อเลยนะครับ อืม หลุดแล้วนะครับ น็อตกับแหวนนะครับ ตอนนี้คอมจะหลุดแล้วครับ นะ ค่อยๆยกออกมานะครับ อ่ะนะครับ จะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ โอ ทู Sensor นะครับ จับดีๆนะครับ อย่าให้มันเป็นเกลียวนะครับ เราต้อง จับสายดีๆนะ ลาเราบิดออกมานะครับ นะครับเราต้องบิดสายมันตามมาด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าขั้ว โอ ทู ได้ไม่เสียหายนะ โอเคประมาณนี้นะครับ นะ ต้องบิดดีๆนะครับ ทีนี้ โอ ทู ระวังนะครับ เอาท่อออกครับ นะครับ นี่เป็นท่อเดิม นะครับท่อเดิม ก็มีน้ำหนัก พอสมควรเลยนะครับจากที่ดูข้อมูลมาที่ พี่ๆเขาถอดกันมานะครับก็จะมาอยู่ประมาณ ท่อรวมไปก็น่าจะมาสิบสองกิโล นะครับก็ ท่อชุดใหม่ที่เราจะใส่เข้าไปก็น้ำหนักประมาณเพียง ห้าหก กิโลนะครับก็ลดน้ำหนักไปได้ ประมาณเกินครึ่งนะครับอ่ะโอเคครับ ต่อมานะครับก็ในส่วนของขาตั้งคู่นะครับถ้าเราซื้อท่อมือสองหรือมือหนึ่งนะครับที่ได้มาแบบครบๆนะครับเขาจะมี stopper ขาตั้งคู่มาให้นะครับนะโดยปกติขาตั้งคู่มันก็จะอยู่ท่าประมาณนี้นะครับ นะพอเราปล่อยเนี้ยนะครับขาตั้งคู่ด้านฝั่งนู้นนะครับมันก็จะติดโซ่ นะครับซึ่งผมเนี่ยได้ท่อมาแบบว่ามันไม่ได้ stopper มานะครับจึงต้องถอดขาตั้งคู่ออกนะครับซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าลดน้ำหนัก ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับนะก็การถอดมีอะไรมากครับเราก็ถอด สกรูหกเหลี่ยมตรงนี้ นะครับ นะ ถอดสกรูหกเหลี่ยมออกนะครับแล้วก็ เราก็จะทำการถอดสลักออก นะครับ หนึ่งนะครับ อยู่ด้านในนะ อ่านะครับตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ออกมาเลยนะครับ อ่านะครับ นะหมุนนี่ออกมานะครับนะ ก็ไม่มีอะไรครับก็งัดลงมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปตอกจากฝั่งนู้นนะครับผมไปตอกมา อ่าประมาณนี้ นะครับน่าจะลดน้ำหนักได้อีกประมาณสองกิโล นะครับชิ้นนี้ อ่าใหญ่เลย อ่าครับเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่จากตัวนี้ก่อนนะครับนะเนื่องจาก รถผมเป็นตัวปียี่สิบเอ็ดนะครับก็จะมี โอ ทู sensor แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนตัวนี้ไว้ก่อนเลย นะครับใส่ไว้ก่อนเลยนะครับนะโอเคนะตัวนี้นะครับผมได้มาสองท่อนแบบนี้นะครับนะเหมือนกันนะครับสองชิ้นนี้จะต่างกันที่เป็นรู โอ ทู sensor กับไม่มีนะครับอันเนี้ย ด้านขวานะครับตัวนี้นะครับก็จะใส่กับรถตัวปีเก่านะครับก็จะไม่มีตัว โอ ทู ของผมก็จะเป็นตัวใหม่ นะครับ โอเคต่างกันประมาณนี้ครับแค่นี้ครับ นะครับเดี๋ยวผมหมุนไว้ก่อนเลยนะครับ นะ เนื่องจากผมไม่อยากหมุนที่ โอ ทู นะครับเพราะว่าเดี๋ยวสายมันเป็นเกลียว นะหมุนที่ท่อแล้วกัน นะครับ แบบนี้ นะครับ โอเค นะ อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนนะผ้ารองไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่ชุดคอนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่จากสูบด้านนี้นะครับ นะจริงๆเราจะประกอบไว้สี่สูบเลยก็ได้นะครับแต่ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ อ่าสวมแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เข้าเลยนะครับทั้งสองสูบ กำลังไล่หมุนน็อตอยู่นะครับ โอเค อ่าต่อมานะครับ ก็ ฝั่งนี้น่าจะเป็นสูบสามเนาะ สามก็ ใส่ตรงชิ้นล่างไว้ก่อนเลย นะครับ นี้เราก็ต้องหมุนหาองศาเอานะครับ อืม โอเคครับก็สูบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อีกสูบเดียวนะครับ อ่าโอเค นะครับเดี๋ยวสวมด้านล่างก่อนนะครับ ใส่ยากอยู่เหมือนกันนะครับ แป๊บหนึ่ง คาน็อตไว้เลยนะครับ อืม อืม สูบด้านในนะครับ ใส่ ใส่เข้าไปนะครับน็อต นะ ดูให้พอดีนะครับ ดูว่าหน้าแปลนสนิทดีไหมด้วยนะครับ อ่านะครับ ต่อมานะครับ ก็ ข้างบนได้คาวแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไข โอ ทู ก่อน เดี๋ยวลืมนะครับ นะ โอ ทู นะครับ โอ ทู sensor เราก็ล็อก ตึงมือพอนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาไล่เสียบปลั๊ก นะครับ จัดสายให้ดี นะ สายไฟตรงนี้นะครับ ก็จัดให้ดี นะ โอเค ปลั๊กก็อย่าลืมเสียบนะครับ เดี๋ยวเกิดอาการไฟโชว์นะครับ ตัวล็อกสายก็ใส่ให้ดี โอเค ปลั๊กนะครับ เสียบเข้าไปท่าเดิมเลย นะครับ โอเค เรียบร้อย ตามนี้ นะครับ ใส่ถุงกันน้ำ ซุกเข้าไปให้ดี นะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ ปิดกระเป๋าได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก นะ โอเคครับใส่กระเป๋าเลย กระเป๋าไม่มีอะไรมากครับ ดัน หมุดเข้าลูกยางให้ครบ นะ จัดท่าจัดทางให้ดี โอเคนะครับ เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขันน็อตเข้าไป ครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็อย่าลืมทำความสะอาด นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้คอเรายังไม่ขันนะครับ นะ เดี๋ยวเราใส่ปลายก่อนนะครับ ถามว่าทำไมคอยังไม่ขันนะครับ ก็ เผื่อมีการขืนอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ปลายให้เรียบร้อยก่อน นะครับ อืม อ่านะครับ อ่าประมาณนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเราไปขันคอกันครับ โอเคครับ ไล่ขันคอเข้าไปนะครับ ทีละสูบ นะ ค่อยๆขันนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ขันคอเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่น็อตหม้อน้ำได้เลยครับ โอเค นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับในการยึดในส่วนตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราทำการยึดสปริงนะครับ นี่นะครับ เอาด้านที่หมุนได้นะครับ นะเกี่ยวจะเป็นด้านขอเดี่ยวนะครับ นะ ส่วนด้านที่เป็นข้อตายตรงนี้นะครับ นะอยู่กับบริเวณคอนะครับ นะชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับ เพราะว่าตรงอื่นเราไม่ได้ถอดนะครับ นะครับ หาท่าที่ถนัดก่อนนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็ปลายท่อ นะครับ โอเค สวยงามนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับยึดปลายท่อ โอเค เสร็จสิ้นนะครับ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ก็จบกระบวนการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับนะเป็นไงครับเพื่อนๆท่อ Wyvern ของผม นะก็จะเป็นประมาณนี้ นะก็เป็นมือสองสภาพค่อนข้างโอเค นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราติดตั้งแล้วนะครับ มือเราขณะติดตั้งเนี่ยมันมีไขมันนะครับ พอเราจับท่อไทเทเนียมแล้วเนี่ย ถ้าเราสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ จะทำให้อ่า ท่อของเราเป็นรอย นะครับ เราต้องทำความสะอาดก่อนด้วยน้ำซันไลต์ก็ได้ครับนะล้างล้างล้างทั้งหมด นะครับ แล้วก็ติดเครื่องลองดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเสียงท่อนะครับนะวันนี้เราทำความสะอาดรถเรียบร้อยแล้วนะดูนะครับท่อ นี่ครับ สภาพสวยงามดี นะครับเนี่ยล้างแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ อ่าเดี๋ยวเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ อ่าเป็นไงครับฟังเสียงท่อแล้วก็ นะครับก็โดยรวมก็มีความที่ดังขึ้นกว่าท่อเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ก็ยังนุ่มๆไพเราะดีอยู่นะครับในตอนขับขี่นะครับผมก็ได้ลอง ขับมาแล้วรอบนึงนะครับก็เสียง ก็ไม่ได้ดังมากเท่าไหร่นะครับก็นุ่มๆเพราะดีนะครับก็โดยรวมสิ่งที่เรายังต้องมีเพิ่มนะครับก็เป็นพักเท้า นะครับส่วนพักเท้าตรงนี้ นะเราจะต้องใช้ของเป็น ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ตัวเก่านะครับเพราะว่า ท่อที่ผมใช้นะครับเป็นท่อของตัวเก่า นะครับถ้าใช้พักเท้าของตัวเก่านะครับเราจะได้ ตรงท่อที่เชิดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนะตรงนี้มันจะสูง กว่าตัวใหม่นะครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมเนาะ ก็ประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นะโปรเจกต์ ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ต่อไปจะทำอะไรก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ